ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ
หลังจากที่ริมุรุกลับไปแล้ว กีก็ได้นั่งพูดคุยกับยูกิ ยูกิก็กล่าวขึ้นมาว่า เอาล่ะครับ ถึงจะเป็นการมาเยือนที่ไม่คาดฝันไปหน่อย อาจจะช้าไปหน่อย แต่ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมอิสระครับ ในฐานะหัวหน้าสมาคม ยูกิเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันตลอดเวลา และถึงจะไม่ได้เตรียมพร้อม เขาก็ปรับตัวได้ดีกว่าคนทั่วไปมาก ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ยูกิคิดในใจว่า คุณริมุรุดันพาตัวปัญหามาให้ฉันอีกแล้ว ปัญหาของยูกิไม่ได้อยู่ที่ว่าคนพวกนั้นจะสร้างปัญหาอะไรได้หรอก แต่ปัญหาจริงๆที่ตัวเขาต้องเจอ คือคำสัญญาและความรับผิดชอบต่างหาก คนพวกนี้รับมือไม่ยากหรอก แค่เกะกะจนน่ารำคาญ ตัวอย่างชัดๆเลยก็เจ้าหนูมาซายาคิหมอนั่นน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ต้องยอมรับจากใจจริงว่า unique skill ของหมอนั่นรับมือยากเอาเรื่อง พลังที่ควบคุมแม้กระทั่งกระแสของความคิดของผู้คนนั้นมันน่ากลัว เขาเลยยอมรับมาอยู่ภายใต้การดูแลแต่โดยดี เพราะไม่อยากจะมีปัญหากับคนที่สังคมขนานนามว่าเป็นผู้กล้า หลังจากนั้นกีที่ได้ฟังคำกล่าวเขาก็ตอบว่า ทั้งที่พยายามต้อนรับอย่างเป็นมิตรขนาดนี้ แต่คู่สนทนาของเขากลับไม่ค่อยจะเป็นกันเองนัก เหมือนตอนอยู่ต่อหน้าริมุรุเท่าไหร่ ให้ตายสิคนพวกนี้ คนกำลังพยายามเข้าหาอย่างเป็นมิตรนะเฮ้ย อย่างน้อยช่วยแกล้งทำให้ความร่วมมือกันหน่อยก็ได้ ตามจริงยูกิไม่จำเป็นจะต้องสนใจคนคนนี้ก็ได้ ถ้าไม่ติดอยู่ที่ว่าในตอนนี้จุดยืนของเขามันย่ำแย่แค่ไหน ริมุรุไม่ใช่คนโง่ เขาก็คงจะรู้อยู่แล้วว่ายูกิอยู่เบื้องหลังของทุกเรื่อง สิ่งเดียวที่รับประกันว่าหัวของเขาจะยังคงอยู่บนบ่า คือชื่อเสียงของเขาเท่านั้น ถ้าริมุรุอยากจะฆ่ายูกิตรงๆ มันก็ไม่ต่างกับอะไร กับการประกาศสงครามกับมนุษยชาติ ยูกิเคยประมาทจอมมารโบราณมาแล้วครั้งหนึ่ง และนั่นนำมาซึ่งความล้มเหลว และความสูญเสีย จอมมารแม้จะถูกมองโดยมนุษย์ว่าเป็นพวกป่าเถื่อน แต่คากาลีก็บอกว่าคนพวกนั้นเป็นพวกที่มีอารยะมากกว่าที่เห็นอยู่ในตอนนี้ โดยเฉพาะพวกจอมมารเก่าแก่และจอมมารโบราณ แม้แต่ตัวเธอเองก็ยังบอกว่าต่อให้รวมกลุ่มก้อนมนุษย์ทั้งหมดในฝั่งตะวันตก ก็ไม่มีทางโค่นล้มจอมมารลงได้หรอกเว้นเสียแต่ว่าจะมีใครสักคนที่เรียกได้อย่างเต็มปากว่าเป็นผู้กล้าที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่คำพูดตำแหน่ง ยูกิเขาเคยได้ฟังเรื่องเล่าของอาจารย์ชิสุของเขาอยู่บ่อยครั้ง ผู้กล้าที่แท้จริง กับผู้ที่ถูกเรียกว่าผู้กล้านั้นแตกต่างกันมาก ผู้กล้าคุโรโนอาแข็งแกร่งถึงขนาดผนึกมังกรวายุคลั่งได้ ถ้าคนคนนั้นยังคงอยู่จนถึงตอนนี้ก็คงจะดีสิ ไม่มีมนุษย์คนไหนในฝั่งตะวันตกที่ไปถึงขั้นนั้นได้เลยสักคน ส่วนฝั่งตะวันออกเขาไม่รู้เลย อาจจะละมัง แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ต่อให้มนุษยชาติรวมตัวกันมากแค่ไหน ก็ล้มจอมารไม่ได้ มันไร้ประโยชน์ อย่างดีที่ริมุรุไม่ใช่คนโหดร้าย เขายังมีโอกาสแก้ตัวได้อยู่ ถ้าเขาทำด้วยตัวเอง แน่นอนว่าไม่มีทางได้รับการให้อภัยแน่ แต่ใครบอกล่ะว่าเขาต้องทำด้วยตัวเอง ในเมื่อคนตรงหน้าของเขาตอนนี้ก็ดูสนิทสนมกับริมุรุอยู่พอสมควรเลยด้วย หลังจากนั้นยูกิได้กล่าวว่า เย็นชาจังเลยนะครับ โอ้จริงสิ ยังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยสินะครับ ผมชื่อยูกิคามุระซากะ เป็นชาวต่างโลก และผู้ก่อตั้งสมาคมอิสระ หลังจากนี้คุณจะอยู่ภายใต้การดูแลของผม คุณ ยูกิเขายังกล่าวไม่จบ กีก็เลยพูดสวนขึ้นมาว่า หืม จะให้ข้าแนะนำตัวเหรอ ก็ได้อยู่หรอกนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็น เพื่อนของเจ้าตรงนั้น ดูเหมือนว่าจะรู้จักชื่อเสียงของข้าดีอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะคาซาเลม กียังคงมีหน้าเปี่ยมเล่ห์กลเช่นทุกที เขาได้วางหนังสือลงบนโต๊ะ แล้วเลือกหันมาให้ความสนใจกับคู่สนทนามากยิ่งขึ้นอยู่สักนิด ยูกิคามุระซากะ ชื่อนี้เขาเคยได้ยินมาก่อน ริมุรุเคยพูดให้เขาฟัง ในการหารือแบบลับๆ หลังงานวันโพกีฟของพวกเขา เป็นพวกอ่อนแอ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะใช้ประโยชน์ได้อยู่ ริมุรุก็เลยเก็บเอาไว้ ส่วนอีกคน นึกว่าใครที่ไหน ที่แท้ก็เป็นคนคุ้นเคยนี่เอง ถึงรูปร่างจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ก็หลอกสายตาของปีศาจอย่างกีไม่ได้ ต่อให้ย้ายจิตวิญญาณไปมากแค่ไหนก็ไม่สำคัญ สิ่งที่มองจริงๆ คือดวงวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ หลังจากนั้นแล้วโยกิก็ตกใจแล้วกล่าวว่า คากาลิเจ้าหมอนี่มัน พอเห็นว่าโยกิตกใจ คากาลิก็เลยตอบว่า ค่ะ ไม่ต้องสงสัย แม้ว่าจะเปลี่ยนชุดแต่งกายก็ตาม ไม่มีทางที่ดิฉันจะลืมใบหน้านั้นแน่ๆ คนคนนี้ก็คือเจ้ามารกีคิมสันอย่างแน่นอนค่ะ คากาลิถึงจะหวาดกลัวจนตัวสั่น แต่ก็ยังรวบรวมความกล้าและพูดออกมาได้ ตั้งแต่วินาทีที่คนคนนั้นเข้ามา เธอก็รับรู้ได้ในทันทีว่ามีบางอย่างไม่ปกติ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เจ้ามารกีตัวเป็นๆ โผล่มาอยู่ต่อหน้าเธอพร้อมกับจอมารลิมาโล เธอไม่รู้ว่าสองคนนี้สนิทสนมกันมากขนาดนี้ได้ยังไง แต่มันต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ พอได้ฟังคำยืนยันจากคากาลิ ยูกิก็สะทมออกมาว่าให้ตายสิ ยูกิเขาสะทมออกมาพลางลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อยู่ในสถานะเตรียมต่อสู้ในทันที ถึงจะพูดไปหยกๆว่าตัวเขาไม่ควรประมาทและทำทุกอย่างอย่างรอบคอบแท้ๆ แต่เขากลับมองข้ามคนที่อยู่ใกล้แค่โต๊ะตัวหนึ่งเท่านั้นเนี่ยนะ เขาอ่อนประสบการณ์มากขนาดนั้นเลยเหรอสำหรับมนุษย์แล้วยูกิไม่ใช่คนด้อยประสบการณ์แต่อย่างใด กลับกัน เขาเป็นมนุษย์เพียงไม่กี่คนที่หวังพึ่งได้ แต่ก็อย่างที่เห็นสำหรับตัวตนที่มีอายุมาหลายพันปีหมื่นปี ผ่านยุคสมัยที่สุขสมและโหดร้ายมามากมาย ยูกิก็เป็นเพียงแค่เด็กน้อย ประสบการณ์ที่ผ่านโลกมาแค่ไม่กี่สิบปีเท่านั้นเอง พอเห็นท่าทีของยูกิ กีก็เลยกล่าวว่าเว่อเว่อไม่ต้องใจร้อนขนาดนั้นก็ได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรข้าได้หรอกนะ ฮึ <laughs> เขาแค่กังวลว่าเจ้าจะเก็บตัวซะเอง ระหว่างพยายามโจมตีตัวข้า เชื่อเถอะ ถ้าข้ามาเพื่อสู้กับเจ้าแล้วก็ เจ้าไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นหรอก กีเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เย่อหยิ่ง นิสัยที่แท้จริงของกี เขาเป็นปีศาจผู้ผ่านโลกมามากมาย การยืนหยัดขึ้นคิดจะต่อกรกับเขาทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า เขาคือใคร เป็นไปได้เพียงแค่ตัวตลกเท่านั้น หรือจะพูดให้ถูกอีกครั้งหนึ่ง โยกินั้นอ่อนแอเกินไป ที่กีจะมองว่านั่นเป็นการพยายามการโจมตีด้วยซ้ำเขาปล่อยผ่าน เหมือนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ยังได้เลย พอได้ฟังคำพูดของกีแล้ว คากาลีก็เห็นด้วย แล้วเธอได้กล่าวว่าใจเย็นๆก่อนค่ะบอส เราไม่มีทางเอาชนะได้หรอกค่ะ คากาลีตะโกนเตือนด้วยใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อ การตั้งท่าพร้อมปะทะกับคนที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดนั้นเป็นเรื่องที่บ้าบิ่น คากาลีเชื่อในตัวบอสของเธอก็จริง แต่กีก็คืออีกเรื่องหนึ่ง พลังที่แม้แต่บอสเองก็ยังไปไม่ถึง นั่นคือปีศาจที่มีเรื่องเล่าขาน แม้แต่การท้าทายพระเจ้า สีแดงและหยดเลือด จอมมารกีคิมสัน ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของใครทั้งนั้นบนโลกใบนี้ กว่าพันปีแล้วที่เขายึดโยงบัลลังก์ความแข็งแกร่งที่ไม่อาจสั่นคลอนของตัวเองเอาไว้ นี่ไม่ใช่ตัวตนที่จะสามารถรับมือแบบครึ่งกลางๆได้ และประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์มาแล้วครั้งหนึ่ง พอได้ฟังคำเตือนของคากาลิโยกิก็กล่าวว่า ขอโทษที่เสียมารยาทครับ โยกิยอมรับคำฟังคำเตือนแต่โดยดี การลดการป้องกัน และนั่งลงที่เดิมอย่างสงบเสงี่ยม สัญชาตญาณการป้องกันตัว มันไปเร็วเกินกว่าความคิดของเขาเสียอีก ริมโหลก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่นั่นคืออีกระดับหนึ่งเลย ริมโหลเป็นจอมมารหน้าใหม่ แต่กลับแสดงให้เห็นถึงพลังที่แม้แต่โยกิก็ยังสั่นสะท้านทั้งตัว แล้วถ้าเป็นแบบนั้น คนตรงหน้าเขาล่ะ จอมมารตนแรกของโลก จะแสดงปาฏิหาริย์แบบไหนได้กันล่ะ ไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีเท่าไรเลย ถ้าเป็นริมโหลอาจจะพอพูดคุยกันได้บ้าง แต่คนตรงหน้าของเขานั้นไม่ต่างกับอะไรกับภัยพิบัติธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนเท่านั้นที่มันจะเล่นงานเขาเอง พอเห็นโยกินั่งลงแล้ว กีก็กล่าวอีกว่า ข้าไม่ได้แสวงหาความรุนแรง ข้าไม่ได้แสวงหาการต่อสู้ และแน่นอนว่าข้าไม่ได้ถ่อมาถึงที่นี่เพื่อมาจับผิดพวกเจ้า ข้าเดินทางมาไกลถึงที่นี่จากทวีปน้ำแข็ง เพราะริมุรุอัตราจ้างของที่นี่พอใช้ได้ กีเขาได้พูดถึงจุดประสงค์ที่แท้จริง แต่โยกิก็ตอบรับครับ เขาไม่ได้เข้าใจอะไรเลย กีจึงได้ช่วยอธิบายอีกครั้ง ข้าต้องการใช้เงินหนา ข้าไม่ชอบงานค้นคว้าหรืองานแรงงานเลย ไม่มีงานในเทมเพลตที่เหมาะสมกับข้า ถึงต้องลำบากลำบนมาเป็นนักผจญภัย อย่างที่เจ้าเห็นตอนนี้นี่แหละ หลังจากได้ฟังคำอธิบาย โยกิและคากาลิจ้องมองดูใบหน้าที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนั้น ด้วยใบหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ ซึ่งเจ้าตัวก็ทำเพียงแค่พยักไหล่ราวกับว่ากำลังจะบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นี่นาแบบนั้นเลย ก่อนหน้านี้ในหัวของพวกเขากำลังคิดถึงความเป็นไปได้หลายๆอย่าง ว่าอะไรหอบเจ้ามารเก่าแก่มาไกลถึงเมืองมนุษย์แบบนี้ แต่ไม่มีความคิดไหนเลย ที่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ นี่มันเรื่องตลก ใช่แล้ว มันต้องเป็นเรื่องตลกแน่ๆ ใครจะไปคิดกันล่ะว่า เจ้ามารจะมีอารมณ์ขบขันแปลกๆแบบนี้ด้วย พอได้เห็นท่าทีไม่อยากจะเชื่อของทั้งสองคน กีก็เลยกล่าวอีกครั้ง เฮ้อ ข้ากำลังจริงจังอยู่นั่นเนี่ย ข้าต้องใช้เงินจำนวนเยอะมากๆสำหรับค่าอาหารและที่อยู่ ข้าเคยลองขอริมุรุดูแล้ว แต่หมอนั่นน่ะแล้งน้ำใจหาใครเปรียบมิได้เลยล่ะ ก็เลยมาจบลงอย่างที่พวกเจ้าเห็นนี่แหละ ที่เขาได้รวบรัดตัดตอนอธิบายสถานการณ์คร่าวๆของตนเองให้ฟัง แต่สิ่งที่เขาได้กลับมามีเพียงแค่ความเงียบ ความเงียบระลอกใหญ่จากเด็กหนุ่มและสาวเอลที่เหมือนว่าจะประมวลผลตามคำพูดของตัวเขาไม่ทันซะแล้ว ดังนั้นกีก็เลยกล่าวว่า ที่จริงพวกเจ้าค่อนข้างจะน่ารำคาญลูกหูลูกตาอยู่เหมือนกันนะ แต่เอาเถอะมาสัญญากันดีกว่า ถ้าเจ้ายืนยันว่าจะหางานให้ข้าทำอย่างไม่ขาดสาย ข้าจะไม่เอาเรื่องคณะตัวตลกสัตว์เล็กๆของพวกเจ้าไปบอกริมุรุก็แล้วกัน ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ กีเขาได้ยื่นข้อเสนอออกมา ในตาสีแดงเฉียบคมของตัวเขา ตวัดอย่างรุนแรงมองไปที่บานประตูของห้อง พร้อมกับจิตคุกคามแห่งเจ้ามารอ่อนๆเพื่อข่มขู่ กีเขาเป็นพวกโอหังในอำนาจ และหน้าตาทางสังคม ไม่แปลกหรอกที่เขาจะไม่ชอบการถูกแอบมอง ประตูที่เปิดแง้มออกมาเพียงเล็กน้อยได้เปิดกว้างขึ้นมา คนสองคนได้เดินเข้ามาโดยยกมือขึ้นทั้งสองข้างเหนือศีรษะเป็นสัญญาณว่าไม่ต่อต้าน แน่นอนว่าไม่ใช่ใครอื่นนอกจากลาพาร์และเทีย ตัวตลกภายใต้การดูแลของยูกิ ตั้งแต่เข้ามาในอาคาร พวกเขาก็รู้สึกถึงเรื่องราวไม่ชอบมาพากลแล้ว บอสมีแขกแปลกๆมาเยี่ยม แต่พวกเขาก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าแขกแปลกๆคนนั้นจะเป็นจอมมารตนแรกของโลกผู้โด่งดัง ลาพาร์และเทียไม่ใช่คนโง่ การเข้ามาปะทะกับตัวตนแบบนั้นตรงๆ ก็เหมือนกับวิ่งเอาหัวเข้าไปโขกกับกำแพงอิฐ จะเจ็บตัวเปล่าๆ หลังจากนั้นลาพาร์จึงได้พูดว่า โฮโฮโฮ ไม่เห็นต้องเขม่งกันแบบนั้นเลยนี่เจ้ามารสั่ง พอลาพาร์ได้กล่าวแบบนั้นเทียก็พูดต่อ นั่นสินั่นสิพวกเราก็แค่อยากรู้อยากเห็นนิดหน่อยเท่านั้นเอง ลาพาร์พูดติดตลกออกมานิดหน่อย พยายามทำให้บรรยากาศที่มาคุอึมครึมอยู่แล้วมันแย่ลงกว่าเดิม โดยมีเทียคอยพูดเสริมเป็นเสียงเล็กๆอยู่ข้างๆ ในขณะเดียวกัน กีเองก็คิ้วกระตุกขึ้นมา ผิดสังเกตกับคนที่มาใหม่ ตัวตลกหน้าร้องไห้นั่นไม่เท่าไหร่ แต่กีเขารู้สึกได้เพียงแค่ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับตัวตลกอีกตน มันคุ้นเคย ไม่น่าเป็นไปได้ กีไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยสักนิด เหมือนกับตอนอยู่ข้างๆลิมาโลความรู้สึกคุ้นเคย แต่กลับจับต้นชนปลายไม่ถูกว่ายังไง หลังจากนั้นกีได้พูดออกมาว่า อย่างที่บอก ข้าจะไม่บอกลิมาโลแม้แต่เสี้ยวเดียวของเรื่องพวกนี้ พวกเจ้าก็น่าจะรู้ดีว่าตัวเองได้ก่อเรื่องเอาไว้มากมายแค่ไหน ถ้าเรื่องนี้ถึงหูของหมอนั่นละก็ ต้องมีสักฝั่งจบไม่สวยแน่ๆ คิดแบบนั้นไหม กียังคงตะล่อมหลอกยูกิด้วยเรื่องราวจะเก็บเป็นความลับเช่นเดิม ทำไมถึงเรียกว่าการหลอกล่อ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ความลับตั้งแต่แรกแล้วยังไงล่ะ เดิมทีกีเขาเข้าใจ ริโมรุรู้ถึงสิ่งที่เจ้าหนูยูกิเคยทำมาทั้งหมดแล้ว และกำลังจะทำอยู่ดี การเจรจาในครั้งนี้กีได้ผลประโยชน์เต็มๆ ส่วนยูกิจะไม่ได้อะไรเลย เขาเป็นปีศาจ เขาไม่จำเป็นจะต้องเล่นตามกฎใดๆ ยูกิเสียเปรียบงั้นเหรอ ใครจะสนกันล่ะ หลังจากนั้นยูกิจึงได้ตอบรับ ครับครับ ยอมแล้วครับ ผมยังไม่พร้อมเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ คงต้องมีแต่ต้องยอมรับจริงๆสินะครับ ยูกิเกิดอาการหน้าหยิกงอ ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ นี่มันไม่เหมือนกับการต่อรองสักนิด เหมือนตัวเขากำลังถูกตอนให้จนมุมเสียมากกว่า และสุดท้ายแล้ว ตัวของยูกิเด็กหนุ่มผู้ไม่รู้สึกรู้สาอะไรก็ตกลงในเรื่องบ้าๆบอๆอย่างการทำสัญญากับปีศาจ Lord of Darkness กีคริมสัน จักรพรรดิแห่งความมืด นั่นคือจุดสูงสุดของปีศาจ รวมทั้งเป็นที่รู้จักกันในความเย่อหยิ่งอันไร้ก้นบึ้ง ด้วยประสบการณ์อันเหลือล้นและ skill ใหม่ๆ โนเดนที่เขาเฝ้าฝึกทำความคุ้นเคยมาหลายเดือน กีเขาเชื่อว่าในตอนนี้เขาไร้คู่ต่อกรโดยสิ้นเชิง หากไม่นับตัวของริโมรุแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หน้าไหน แข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่คณามือเขาเลยสักคน ในตอนนี้หากมีการปะมือกันจริงๆ ต่อให้เป็นลูดอลาในช่วงพีคก็คงจะไม่หนักมือเขาแล้ว Ultimate Skill ของพระเจ้า โนเดน เทพแห่งหุบเหว เขาแข็งแกร่งขึ้นมาถึงขนาดนั้นเลยแหละ ดังนั้นการต่อรองในครั้งนี้จึงจบลงด้วยชัยชนะอันเล่ห์เหลี่ยมของปีศาจ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า